อาหารที่สั่งมาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันก็มีเรื่องจะบอกพี่เหมือนกันนะ
พลอยก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะ
ฉันรักพี่นะ ไหนเนี่ย เข้ามาค่ะ
อาหารที่สั่งมาแล้วครับ
เอาวางไว้ที่โต๊ะได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน พี่ต่อ วันนี้พี่เนี่ยฉันมามีอะไรหรือเปล่า
พอดีว่า พี่มีเรื่องจะคุยกับพลอยนะ
พอดีเลย ฉันก็มีเรื่องจะบอกพี่เหมือนกันนะ งั้นพี่บอกก่อนเลย
คือ แม่พี่ ให้พี่ไปทำงานต่างประเทศอะ ต้องบินคืนนี้เลย
อะไรนะ บินคืนนี้เลยเหรอพี่ ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ แล้ว พี่จะไปนานแค่ไหนอ่ะ
อย่างต่ำ ก็ 2-3 ปีอะ
2-3 ปีเลยเหรอ นานจัง
ว่าแต่พลอยมีเรื่องอะไรจะคุยกับพี่เหรอ
อ๋อ พี่ต่อ คือฉันได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะพี่
พี่ดีใจด้วยนะ งั้น พี่ขอตัวไปเก็บของก่อนนะ พลอยก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะ
ถ้าพี่ไปถึงที่นู่นน่ะ พี่ลืมโทรหาฉันด้วยนะ โทรหาฉันทุกวันเลยนะพี่
ได้สิ พี่ไปก่อนนะ
พี่ต่อ ฉันจะรอพี่นะ พี่ต่อ นี่ พี่หายไปไหนมาตั้งหลายปีอะ
ขอโทษด้วยนะครับ คุณจำคนผิดแล้ว
พี่อย่ามาโกหกฉันเลยนะ ตลอด3 ปีที่ผ่านมาเนี้ย พี่หายไปไหนอะพี่จะมาอธิบายให้ฉันฟังหน่อยเหรอ
ผมจะต้องอธิบายอะไรให้คุณฟังอีกล่ะ คุณดูสภาพผมตอนนี้สิ ตั้งแต่ผมออกจากชีวิตคุณไป ชีวิตของผมก็ไม่เคยดีขึ้นเลย
แล้ว ทำไมตอนนั้น พี่ถึงไปไม่ลาสักคำเลยล่ะ พี่ลืมคำสัญญาที่พี่ให้กับฉันไว้แล้วเหรอ ไหน พี่เคยบอกฉันว่า พี่เจอฉันครั้งแรก ฉันก็คือรักแท้ของพี่ไง พี่จะรัก และดูแลฉันเพียงคนเดียว จะไม่ทิ้งฉันไปไหนไม่ใช่เหรอ
ได้ ผมจะบอกให้คุณฟังก็ได้ ตอนนั้น แม่ของคุณมาหาผม แม่คุณบอกว่าผมเป็นเด็กบ้านนอก การงานอะไรก็ไม่มีทำเลยสักอย่าง แถมยังบอกว่าผม กับคุณไม่คู่ควรกัน แล้วฐานะของเรา มันก็ต่างกันอีกด้วย
เพราะแบบนี้ พี่ก็เลยโกหกว่า แม่พี่ให้พี่ไปต่างจังหวัด2 ปีเหรอ
แม่คุณพูดถูกว่าคุณกับผม เราต่างกัน เราไม่คู่ควรกัน ผมก็เลยละอายใจ
แล้วทำไมตลอด2 ปีที่ผ่านมา พี่ไม่เคยมาหาฉันบ้างเลยล่ะ
ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้แม่คุณยอมรับในตัวผมได้ ผมตั้งใจทำงาน หลังเสร็จงาน ผมก็ขับแก๊ปต่อ แต่พอมาวันนี้ ผมได้รู้ว่าคุณมีการงานที่ดี มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ ผมก็เลยถอดใจ
ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ฉันถามพี่จริงๆเถอะ พี่จะคบกับฉัน หรือพี่จะคบกับแม่ฉันกันแน่ พี่เคยถามฉันบ้างไหม ว่าฉันต้องการแบบนี้หรือเปล่าอะ
พี่ขอโทษนะ พี่รู้ว่าสิ่งที่พี่ทำมันผิด แต่พี่แค่อยากให้พลอยเจอคนที่ดีกว่าพี่
พี่ต่อ ในใจของฉันตอนเนี้ย มีแต่พี่คนเดียวนะ ถึงพี่จะจน ฉันก็พร้อมที่จะกัดก้อนเกลือไปกับพี่ พี่อย่าทิ้งฉันไปไหนอีกเลยนะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะพี่
พลอย นี่มันสมัยไหนแล้วอะ พลอยยังเชื่อเรื่องความรักแบบนี้อยู่อีกเหรอ
สิ่งที่ฉันเชื่อ ไม่ใช่ความรัก แต่คือพี่ต่างหาก ฉันรักพี่นะ
พี่ก็รักพลอยนะ